สวัสดีค่ะ MAEYAGO นะคะ วันนี้จะพามาดูต้นกระถินนะคะ ที่นี่ประเทศสเปนนะคะ มีกระถินขึ้นเองเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะดูค่ะ กำลังเป็นดอกเต็มเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามัน มันมีเยอะแค่ไหน ดูนะคะ ดูค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ ไปดูยอดกระถินกันต่อค่ะ กำลังเป็นดอกค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ จะเป็นฝักแล้วนะคะ ใครอยู่ใกล้ก็มาเที่ยวสเปนนะคะ ทางใต้แวะมาได้นะคะ เดี๋ยวจะพามาเก็บค่ะ จริงๆแล้วที่ตรงนี้คือ เขาจะเอากระถินมาปลูกไว้นะคะ กับต้นหม่อน แต่เผอิญว่า ตรงนี้มันจะมีคลองเล็กๆอะค่ะ เวลาฝนตกมาทีน้ำมันก็ไหล แล้วเม็ดกระถินก็รู้อยู่ว่ามันปลิวไป ได้ทุกที่ แล้วมันก็ขึ้นเองค่ะ โอ้โหเต็ม เต็มเลยค่ะ ดูต้นนะคะ ต้นใหญ่มาก นี่ต้นใหญ่ต้นเล็กมีหมดเลยค่ะ มีทุกไซส์เลย นี่ก็ใช่นะคะ โอ้โหค่ะ ดูค่ะ เพื่อนๆ ต้นนี้กำลังแตกยอด กำลังอร่อยเลยค่ะแบบนี้ เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ นี่ก็กระถินค่ะ นู่นก็ใช่ ก็เรียกง่ายๆว่าดงกระถินนะคะ โอ้ my god ดูต้นนี้ค่ะ ดอกเต็มต้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นที่มันมียอดนะคะ ที่ไม่เอาดอกอะค่ะ ที่มันติดดอกจะไม่เอานะคะ นี่ค่ะ ไปเก็บต้นนี้ดีกว่า นี่นะคะ แบบนี้กำลังอร่อย ยอดเล็กๆ เดี๋ยวมาเก็บต่อค่ะ ต้นนี้เลย ยอดอันนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ดูค่ะยอดอันนี้ใหญ่มาก แต่มันติดดอก ติดดอกเยอะแล้วค่ะไม่เอานะคะ ดูต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ไม่ค่อยมีดอก เอาเท่านี้พอค่ะ กินคนเดียว เพื่อนๆท่านไหนอยากมาเก็บนะคะ อยู่ใกล้แวะมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ MAEYAGO ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ